โตโยต้าคราวน์ปี 2025 ยังคงนิยามใหม่ให้กับความหมายของรถซีดานหรูสมัยใหม่ ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะนวัตกรรมและความสง่างามไว้ในแพ็กเกจเดียวอย่างลงตัว โตโยต้าได้เลือกแนวทางที่กล้าหาญในการวางตำแหน่งของคราวน์ให้เป็นรุ่นเรือธงที่เชื่อมช่องว่างระหว่างรถซีดานแบบดั้งเดิมและรถครอสโอเวอร์ที่มีความสูงมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือรถยนต์ที่โดดเด่นในทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่สะดุดตาไปจนถึงระบบขับเคลื่อนไฮบริดอันล้ำสมัยและห้องโดยสารที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะสำหรับการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา ประสิทธิภาพและวิศวกรรมแห่งอนาคตอีกด้วย เริ่มจากภายนอกโตโยต้าคราวน์ปี 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและสง่างาม เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวฐานล้อกว้าง และตัวถังที่ยกสูงช่วยให้รถมีบุคลิกเฉพาะตัวไม่เหมือนใครในกลุ่มรถซีดาน การออกแบบด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ Hammerhead มาพร้อมไฟหน้าเลดและกระจังหน้าขนาดใหญ่ตามแนวทางการออกแบบล่าสุดของโตโยต้า ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบอย่างประณีตพร้อมเส้นหลังคาลาดเอียงให้ความรู้สึกคล้ายรถคูเป้ ขณะที่ส่วนตกแต่งตัดสีเพิ่มความทันสมัยยิ่งขึ้น ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยคราวจะมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 หรือ 21 นิ้วที่ช่วยเสริมความหรูหราอย่างมีระดับ ด้านท้ายดีไซน์ต่อเนื่องด้วยไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวและรายละเอียดเรียบหรูที่สื่อถึงความพรีเมียม ใต้ฝากระโปรง Toyota Crown ปี 2025 ยังคงให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีไฮบริด โดยมีให้เลือก 2 แบบเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบสำหรับรุ่น XLE และ Limited ให้กำลังรวมประมาณ 236 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบนี้เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและการส่งกำลังที่ต่อเนื่อง ทำให้ผู้ขับรู้สึกได้ถึงความสมดุลระหว่างความเงียบและความคล่องตัว สำหรับผู้ที่ต้องการพลังมากกว่า โตโยต้ามีตัวเลือก Hybrid Max ในรุ่น Platinum ซึ่งผสานเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จขนาด 2.4 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมถึง 340 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและราบรื่น มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้การขับขี่มั่นคงทั้งบนทางหลวงและถนนคดเคี้ยว ระบบ Hybrid Max ยังให้แรงบิดทันใจและพละกำลังเร่งแซงยอดเยี่ยม ทำให้รุ่นนี้มีสมรรถนะเทียบชั้นรถหรูยุโรปแต่ยังคงประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสาร Toyota Crown ปี 2025 แสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันและเทคโนโลยีล้ำหน้าอย่างแท้จริง ภายในกว้างขวางเงียบสงบและใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสาร พื้นผิวสัมผัสนุ่มแสงไฟตกแต่งภายในและการจัดวางที่ทันสมัยสร้างบรรยากาศหรูหรา ศูนย์กลางของห้องโดยสารคือหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่มาพร้อมระบบมัลติมีเดียรุ่นล่าสุดของโตโยต้ารองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายรองรับคำสั่งเสียงระบบนำทางผ่านคลาวด์และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ในด้านความสะดวกสบายคราวทำได้ยอดเยี่ยมผู้โดยสารทั้งตอนหน้าและหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง เบาะหนังรองรับสรีระพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศช่วยให้ขับขี่สบายในทุกสภาพอากาศ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง เสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกลดลงอย่างมากด้วยกระจกกันเสียงและวัสดุดูดซับเสียง ระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิ 2 โซนช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในได้อย่างเหมาะสม และหลังคากระจกพาโนรามาแบบติดตายช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับห้องโดยสาร ด้านความปลอดภัย Toyota Crown ปี 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งเป็นชุดเทคโนโลยีช่วยขับรุ่นล่าสุดของ Toyota ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบป้องกันการชนด้านหน้าพร้อมการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอย และระบบช่วยจอดพร้อมเบรกอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันและกระจกมองหลังดิจิทัลช่วยให้การจอดและการขับขี่ในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น ในด้านสมรรถนะคราวมีความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ความสูงของตัวรถช่วยให้ผู้ขับมองเห็นถนนได้ชัดเจน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีโดยไม่สูญเสียการควบคุม พวงมาลัยมีความแม่นยำและน้ำหนักเหมาะสม ช่วยให้ขับได้อย่างมั่นใจรุ่น Hybrid Max มาพร้อมช่วงล่างปรับอัตโนมัติที่ปรับการหน่วงตามสภาพการขับขี่ เพิ่มความนิ่งและการควบคุมเมื่อขับด้วยความเร็วสูง แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็ให้ความรู้สึกคล่องตัวและหรูหรา ในด้านความประหยัดน้ำมันรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตร ให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 40 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า ส่วนรุ่น Hybrid Max ที่มุ่งเน้นสมรรถนะก็ยังทำได้ประมาณ 30 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับกำลังที่ให้ได้ สมดุลระหว่างพลังและความประหยัดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของโตโยต้าด้านเทคโนโลยีไฮบริดอย่างแท้จริง โดยสรุป Toyota Crown ปี 2025 คือสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมและความประณีต ที่หลอมรวมความหรูหราและความใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์โดดเด่นระบบขับเคลื่อนไฮบริดล้ำยุคและเทคโนโลยีที่ทันสมัยคราวมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทันสมัย มั่นใจและเหนือระดับไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับสมรรถนะ ความสบายหรือความประหยัดรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านโตโยต้าคราวจึงไม่ใช่เพียงรถยนต์ธรรมดาแต่คือการแสดงออกถึงวิสัยทัศน์ของโตโยต้าต่ออนาคตแห่งการขับเคลื่อน ที่ผสานความสง่างามและพลังแห่งไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ ติดตามบทรีวิวรถยนต์ข่าวสารและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถ JDM และรุ่นใหม่จากทั่วโลกได้ที่ JDM AUTOS เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวของรถยนต์รุ่นล่าสุดอย่าง Toyota Crown ปี 2025